ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ Fairy Tail Quest 100 ปีความเดิมตอนที่แล้ว อยู่ๆจอมเวทสีขาว เธอก็ได้ตื่นขึ้นมา แม็กและวอลเลนตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อจอมเวทสีขาวได้สติแล้ว เธอก็ได้บอกแม็กกับวอลเลนว่า ตัวเธอนั้นต้องการน้ำหลังจากนั้นจอมเวทสีขาว เธอก็ได้หันไปหาโทกะในช่วงเวลาเดียวกันนั้น แม็กและวอลเลนก็นำน้ำมาให้เธอ จอมเวทสีขาวยื่นแก้วน้ำให้กับโทกะ และเธอก็ได้บอกโทกะไปว่าณเวลานี้เนี่ยเอเลนเทียมันกำลังแย่แล้ว หลังจากนั้นจอมเวทสีขาวเธอคว้าแก้วน้ำขึ้นมา และทำการไล่เวทมนต์อควาเอล่าและจอมเวทสีขาว เธอก็ได้หายไป แต่ทว่าเรื่องวุ่นวายมันก็ได้เกิดขึ้นมา เมื่อเวทมนต์นี้มันได้ส่งพวกนักสืบไปยังดินแดนแห่งหนึ่ง ซึ่งก็คือโลกเอโดลาสและได้มาเจอกับลูซี่อีกคนหนึ่งพร้อมกับลูกของเธอ หลังจากนั้นลูซี่อีกคนหนึ่งก็ได้บอกพวกนักสืบไปว่า บางทีเรื่องนี้อาจจะมีวิธีแก้ไขอยู่ เอลซ่าฉันขอแนะนำให้เธอไปยังเมืองหลวง เพื่อขอให้เจ้าชายมิสกันช่วย Fairy Tail Quest 100 ปี ตอนที่ 66 ชื่อตอนว่าณเมืองเอโดลาส ในโลกเวทมนต์นั้น นอกจากดินแดนมนุษย์ที่เราเรียกว่าเอิร์ธแลนด์มันก็มีดินแดนหนึ่ง ซึ่งอยู่ต่างมิติออกไป ซึ่งดินแดนนี้มันก็มีชื่อว่าเอโดลาสดินแดนแห่งนี้มีความคล้ายคลึงโลกเอิร์ธแลนด์แต่ในบางครั้งมันก็ไม่ใช่สำหรับโลกเอิร์ธแลนด์มันเต็มไปด้วยพลังเวทมนต์มากมาย แต่โลกเอโดลาสนั้นมันกลับไม่ใช่เลย โลกแห่งนี้ประสบภาวะขาดแคลนพลังงานเวทมนต์ตรงจุดนี้ทำให้เมื่อ 9 ปีก่อนนั้นโลกเอโดลาทำการแย่งชิงพลังเวทมนต์จากโลกเอิร์ธแลนด์และในโค้งสุดท้ายนั้น พลังเวทมนต์ของโลกเอโดลาก็ถูกทำให้หายไป ในตอนนั้นนัตสึเขาทำการวางแผนการต่อสู้กับมิสกัน โดยตัวเขานั้นจะปลอมตัวเป็นปีศาจและให้มิสกันจัดการเขา เพื่อให้ดูเหมือนกับว่ามิสกันนั้นได้ช่วยชาวเมืองเอาไว้ หลังจากทั้งคู่แลกหมัดกัน ทั้งสองคนก็ค่อยๆล้มตัวลง และพลังเวทมนต์ก็ไหลคืนกับโลกเอิร์ธแลนด์ และเวลาแห่งการจากลา มันก็ได้มาถึง พวกนัตสึทำการโบกมือลามิสกัน หลังจากเหตุการณ์นี้ มิสกันก็ได้ปกครองเอโดลาส และไม่เคยกลับเอิร์ธแลนด์อีกเลย และแล้วกาลและเวลาก็ได้ผ่านไปถึง 9 ปี ที่พวกนัตสึไม่เคยกลับเอโดลาสหลังจากนั้นฉากตัดไปยังกระท่อมหลังหนึ่ง ลูซี่จากเอโดลาสได้หาเสื้อผ้าให้ลูซี่เอิร์ธแลนด์ใส่ ทางฝั่งลูซี่เอิร์ธแลนด์เธอถามลูซี่เอโดลาสไปว่า เรื่องของเธอกับนัตสึมันเกิดอะไรขึ้น ลูซี่เอโดลาสเมื่อเธอได้ฟัง เธอจึงตอบกลับมาว่า มันมีอยู่วันหนึ่ง ตอนที่ฉันอยู่ในรถอยู่ๆนัตสึเขาก็มาสารภาพรัก แล้วเธอล่ะลูซี่ ระหว่างเธอกับนัตสึเนี่ยเคยมีอะไรกันแบบนี้ไหม เมื่อลูซี่ได้ฟัง เธอนั้นก็ยิ้มแก้มแดงออกมา และบอกกับลูซี่เอโดลัสไปว่า ฉันไม่เคยหรอก เมื่อลูซี่เอโดลัสได้ฟัง เธอก็ได้บอกกับลูซี่เอิร์ธแลนด์ไปว่า ฉันกับนัตสึเราสองคนน่ะเข้ากันได้ดีมาก และฉันก็เชื่อว่า เธอทั้งสองคนต้องเข้ากันได้ดีเช่นกัน เมื่อลูซี่เอิร์ธแลนด์ได้ฟังแล้ว เธอนั้นตอบกลับมาเพียงแค่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงไหม ในระหว่างที่ลูซี่เอิร์ธแลนด์กำลังคุยอยู่กับลูซี่เอโดลาที่ด้านนอกของกระท่อม นัตสึจากเอิร์ธแลนด์ก็ได้มาเจอกับนาซานัตสึจากเอโดลาก็ได้บอกกับนาซาไปว่า ชายคนนี้ก็คือพ่อที่มาจากโลกเอิร์ธแลนด์ นัตสึได้เดินเข้าไปหานาซาและถามนัตสึจากเอโดลัสไปว่า เฮ้ย แล้วเด็กคนนี้เนี่ย เธอสามารถพ่นไฟได้หรือเปล่า นัตสึจากเอลโดจึงตอบกลับไปว่า ลูกฉันน่ะไม่ใช่ปีศาจนะ หลังจากนั้นฉากตัดไปยังเกรซลูกชายของเกรและจูเบีย แห่งโลกเอโดลาเกรซนั้นจ้องหน้าไปยังเกรฟูบาสเตอร์ทางฝั่งเกรเขาถามเกรซไปว่า นี่ทำไมนายน่ะถึงได้มองฉันแบบนั้น ทางฝั่งเกรซเมื่อได้ฟัง เขาจึงถามเกรซไปว่าทำไมคุณน่ะถึงไม่ยอมสวมเสื้อผ้า หลังจากนั้นเกรซจากเอโดลาสเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า จะว่าไปแล้วจูเบียเอิร์ธแลนด์เป็นยังไงบ้าง ทางฝั่งจูเบียเอโดลาสเธอนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่อยากจะคิดเลย ถ้าหากมีจูเบียอยู่นี่สองคนล่ะก็ มันจะเป็นอย่างไร หลังจากทั้งคู่พูดจบแล้ว นาซาและเกรซทั้งสองคนก็ได้มองจ้องตากัน ทันใดนั้น นาซาเธอได้โบกมือทักทายเกรซทั้งฝั่งเกรซเขาเขินหน้าแดง และไม่ยอมสบตากับนาซาตัดไปทางฝั่งของแฮปปี้และชาวแฮปปี้เขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่ชาว ฉันดีใจมากๆเลย ที่ทุกอย่างนั้นมันยังคงสงบสุขเหมือนเดิม ทั้งฝั่งชาวเมื่อได้ฟังชาว เธอตอบกลับมาว่า แน่นอน ฉันคิดเหมือนกัน หลังจากนั้นชาว เธอดูเศร้าหมอง และเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า แต่ว่านะ เป็นที่น่าเสียดายที่เหล่าเอ็กซีกลับถูกเกลียดชัง จากเหล่าผู้คนในโลกนี้ หลังจากชาวพูดจบแล้ว อยู่ๆก็ได้มีมือปริศนากอดชาวเอาไว้ และมือคู่นั้นมันก็คือมือของเวนดี้แห่งโลกเอโดลาสและเธอก็ได้บอกกับชาวไปว่า เรื่องนั้นน่ะ มันไม่จริงสักหน่อย ตั้งแต่เหตุการณ์ในวันนั้น ทุกคนนั้นต่างเป็นห่วงเธอมาก หลังจากนั้นเวนดี้เอโดลาสเธอก็ได้กอดชาวแรงๆ จนชาวนั้น เธอได้พูดขึ้นมาว่า นี่มันเจ็บนะ แล้วมันก็เด้งดึงมากๆด้วย ทางฝั่งเอลซ่าสกาเลตเธอนั้นได้ถามมิล่าเจนไปว่า เพราะเหตุใดทำไมตัวของเธอถึงไม่ควรเจอกับเอลซ่าในวอลเกอร์ทางฝั่งมิล่าเจน เธอนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่า เธอก็ไม่รู้เหมือนกัน คงต้องถามลูซี่ เพราะว่าลูซี่นั้นไปเมืองหลวงบ่อย หลังจากมิล่าเจนพูดจบแล้วลูซี่เธอก็เดินเข้ามาลูซี่เอโดลาเธอได้พูดขึ้นมาว่า ฉันขอบอกตามตรงนะเอลซ่า เห็นหน้าเธอแล้วเนี่ย มันทำให้ฉันนึกถึงเหล่าพวกพ้องที่ตายไป แต่ว่านะสงครามน่ะมันก็จบมานานแล้วถ้าอย่างนั้นลูซี่มันก็แสดงว่าเธอเนี่ยเก็บเรื่องราวนายวอลเกอร์ไว้เป็นความลับสินะใช่แล้วล่ะเอลซ่าขอให้ตัวฉันเนี่ยได้แก้แค้นสักนิดก็ยังดีหลังจากนั้นฉากตัดไปยังเมืองหลวงเอโดลาสหลังจากผ่านไป9ปีมันก็ดูเหมือนว่าเมืองหลวงจะถูกซ่อมเสร็จแล้วพวกนักสืบได้เดินเข้ามายังในเมืองทำให้พวกเขานั้นนึกถึงวันเก่าๆแต่ทว่าการมาในเมืองครั้งนี้เอลซ่าสกาเลตเธอต้องทำการปลอมตัวทางฝั่งเวนดี้เธอนั้นถามเอลซ่าไปว่านี่คุณเอลซ่าคะทำไมคุณเนี่ยถึงต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วยทางฝั่งเอลซ่าเธอตอบกลับเวนดี้ไปว่านั่นก็เพราะว่าตัวของฉันน่ะเป็นคนดังในเมืองนี้ดังนั้นตัวฉันจึงต้องทำการอำพรางตัวเฮ้พวกนายน่ะรีบๆหน่อยสิฉันน่ะอยากเจอกับมิสกันแล้วหลังจากนักสืบพูดจบทุกคนก็ได้มุ่งหน้าไปยังปราสาทพวกนักสืบนั้นแปลกใจเป็นอย่างมากว่าเพราะเหตุใดปราสาทหลังนี้ถึงไม่มีการป้องกันเลยทันใดนั้นชายปริศนาสองคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและได้พูดขึ้นมาว่าที่ปราสาทหลังนี้น่ะระดับของการป้องกันเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมาก ไม่เจอกันนานเลยนะไอซ์บอยและสองคนตรงหน้าเขาก็คือชูการ์บอยอัศวินแห่งกองทัพหลวงและอีกคนหนึ่งเขามีนามว่าหิวก็เป็นอัศวินแห่งกองทัพหลวงเช่นกันชูการ์บอยได้วิ่งเข้าไปหานัตสึเขานั้นทำการทักทายนัตสึและแฮปปี้ว่าเจ้าหนุ่มเปลวเพลิงและเจ้าแมวตัวน้อยทันใดนั้นเขาหันไปหาลูซี่และดูเหมือนว่าเขานั้นจะกำลังคิดบางอย่างอยู่ทางฝั่งลูซี่เองเธอนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่านายน่ะได้โปรดเถอะฉันขอละหยุดตั้งชื่อแปลกๆสักทีทันใดนั้นชูการ์บอยเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันนึกออกแล้วฉายาของเธอนั้นมันก็คือมิลเกิลเมื่อลูซี่ได้ฟังเธอนั้นก็ตอบว่าชูการ์บอยว่าตัวเขานั้นพูดจาคุกคามทางเพศหลังจากนั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาพวกลูซี่ซึ่งเธอคนนั้นก็คือโคโค่โคโค่นั้นได้วิ่งเข้ามาหาลูซี่ทั้งสองคนก็ทำการพูดคุยกันทั้งฝั่งลูซี่เองเธอก็ได้บอกโคโค่ไปว่าเธอโตขึ้นมากเลยนะโคโค่เมื่อโคโค่ได้ฟังโคโค่จึงตอบกลับไปว่าแต่ว่านะองค์หญิงคุณน่ะดูไม่เปลี่ยนไปเลยหลังจากนั้นเอลซ่าเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าแล้วเอลซ่าในวอลเกอร์ล่ะตอนนี้เธออยู่ไหน หลังจากนั้นเสนาธิการเบโลก็ได้บอกกับเอลซ่าว่าณตอนนี้ท่านเอลซ่าและพระองค์ท่านได้รออยู่ที่ด้านในหลังจากนั้นทุกคนก็ได้เดินข้ามผ่านประตูไปและตรงหน้าพวกเขาก็คือชายผู้หนึ่งซึ่งเปรียบเสมือนคนในครอบครัวที่ต้องจากกันมาถึง9ปีซึ่งเขาก็คือ มิสกันขอต้อนรับเพื่อนๆของฉันจากโลกเอิร์ธแลนด์พวกเราน่ะไม่เจอกันนานเลยนะทุกคนเมื่อเห็นมิสกันก็ต่างดีใจเป็นอย่างมากเฮ้นี่พวกนายน่ะเสียมารยาทชะมัดเอลซ่าไนวอลเกอร์เธอได้กระโจนเข้ามาทำให้พวกนักสืบนั้นกระเด็นลอยไปไกลเอลซ่าไนวอลเกอร์ใช้ฝ่ามือของเธอโจมตีใส่เอลซ่าเอิร์ธแลนด์นี่เธอน่ะสกาเลตอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะไนวอลเกอร์เอลซ่าหลังจากมิสกันพูดจบแล้วเอลซ่าทั้งสองคนนั้นก็ต่างตกใจและรีบขานรับมิสกันและมิสกันเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเมื่อตะกี้น่ะฉันหมายถึงนายวอลเกอร์ไนวอลเกอร์คนพวกนี้คือแขกของฉันเองเพราะฉะนั้นแล้วฉันขอเธอละอย่ารุนแรงกับพวกเขาเมื่อเอลซ่าได้ฟังเธอนั้นก็รีบเข้าไปขอโทษมิสกันและเธอก็ได้บอกมิสกันไปว่าสำหรับเรื่องนี้น่ะตัวของฉันผิดไปแล้วเพคะฟาบาทได้โปรดลงโทษดิฉันโดยการเฆี่ยนตีเธอเอลซ่าฉันก็เพิ่งบอกเธอไปว่าไม่เป็นไรไงเธอน่ะรีบลุกขึ้นเถอะนะศัตรูของฟาบาทก็คือศัตรูของฉันและเพื่อนของฟาบาทก็คือเพื่อนของฉันเช่นกันหลังจากนั้นมิสกันเขาถามแฮปปี้ไปว่าพวกมาสเตอร์มาคาลอฟและเพนเทอร์ลินลี่เนี่ยยังสบายดีอยู่ไหม แฮปปี้นั้นจึงตอบกลับมาว่าไอ้ทำให้เอลซ่าไนวอลเกอร์เธอนั้นโกรธเป็นอย่างมากและบอกแฮปปี้ไปว่านี่แกน่ะกล้าดียังไงถึงพูดกับฟาบาทแบบนั้น ทั้งฝั่งเกรฟูบัสเตอร์เขาได้บอกมิสกันไปว่าดูเหมือนว่าไนวอลเกอร์เนี่ยเธอคงตกหลุมรักนายสินะไนวอลเกอร์เมื่อได้ฟังเธอนั้นก็ได้เขินแก้มแดงและบอกกับเกรไปว่าตกหลุมรักอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับฉันแล้วฟาบาทน่ะเหมือนแสงสว่างของชีวิตหลังจากนั้นมิสกันก็ได้พาทุกคนมานั่งประชุมและให้พวกนักสืบเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นและมิสกันก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าตลอดเวลา9ปีมานี้ฉันไม่เคยได้ยินคำว่าแอนิมาเลยหรือพูดอีกอย่างก็คือพวกเรานั้นไม่สามารถเปิดมันได้ตั้งแต่โลกนี้ไร้ซึ่งพลังเวทมนต์ถ้าที่นายพูดคือความจริงล่ะก็มันก็หมายความว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ถูกคนจากเอโดลัสพาตัวมาถ้าอย่างนั้นมันก็แสดงว่ามีใครบางคนจากเอิร์ธแลนด์เนี่ยส่งพวกเรามายังที่นี่ดูเหมือนว่าฉันจะจำบางอย่างได้แล้วว่ากันว่าโครงการอนิมาสมัยก่อนนั้นมันมีเป้าหมายอื่นนอกจากเอิร์ธแลนด์ด้วยและเป้าหมายนั้นมันก็คือโลกเวทมนต์เหนือธรรมชาตินามว่าเอเลนเทียณที่แห่งนั้นมันมีใครบางคนที่มีความสามารถในการเดินทางข้ามมิติที่เหนือยิ่งกว่าอนิมาและใครคนนั้นก็คือมังกรแห่งพระจันทร์นามว่าเซลีนมังกรที่สามารถเดินทางข้ามมิติได้ในที่สุดนั้นความจริงมันก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาว่าโลกเอเลนเทียแท้จริงแล้วมันก็คือดินแดนที่เทพเจ้ามังกรเซลีนอาศัยอยู่พวกนักสืบนั้นจะหาทางออกจากโลกเอโดลัสยังไงอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
Falling down in the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.